สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยแคะแกะเกาข้อมูลที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องที่เอ่อน่าตื่นเต้นมาก เป็นการค้นพบทางโบราณคดีล่าสุดเลยในกัวเตมาลา เราอ้างอิงจากบทความของ National Geographic Thailand นะครับ เกี่ยวกับหน้ากากหยกที่เพิ่งค้นพบในสุสานกษัตริย์มายา เป้าหมายวันนี้ก็คือ เราจะมาสกัดเอาเกร็ดความรู้ที่แบบว่าเด็ดที่สุดจากการค้นพบนี้ แล้วก็เอ่อมองภาพรวมด้วยว่าอารยธรรมมายาเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่เทคโนโลยีสมัยใหม่ช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้น มาเริ่มกันตรงที่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลย คือการเจอหน้ากากหยกที่สวยมากๆในพีระมิด ที่แหล่งโบราณคดีชื่อ Chochkitam Chochkitam นะครับ คือที่นี่อาจจะไม่ใช่ที่ที่คนรู้จักเยอะเท่าไหร่ แต่ที่มันแบบว่าพีคมากคือสุสานเนี่ยเคยโดนโจรปล้นไปแล้ว แต่หน้ากากกลับรอดมาได้ มันเป็นไปได้ยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องเทคโนโลยีไลดาด้วยว่ามันไปเผยความลับอะไรในป่าทึบออกมาบ้าง
ใช่ค่ะ คือการค้นพบนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหน้ากากเนี่ยเออสภาพค่อนข้างสมบูรณ์มาก ถูกวางไว้บนหีบศพของกษัตริย์องค์หนึ่ง เรายังไม่ทราบพระนามนะคะ แต่คาดว่ามีอายุราวๆ พันเจ็ดร้อย ปีที่แล้ว อยู่ในช่วงต้นๆยุคคลาสสิกของมายาเลยค่ะ การค้นพบนี้มันช่วยเสริมทฤษฎีเรื่องเออความสัมพันธ์ อิทธิพล ระหว่างราชวงศ์ต่างๆ ในยุคนั้นได้ดีเลยค่ะ
ครับครับ แล้วเรื่องที่มันรอดจากโจรปล้นมาได้นี่แหละครับ น่าแปลกใจมาก
นั่นสิคะ คือมันก็น่าประหลาดใจจริง ๆ ที่สุสานเคยถูกรบกวนแล้ว แต่ว่าหน้ากากกับพวกวัตถุอื่น ๆ บางส่วนกลับไม่ถูกเอาไป เออนักโบราณคดีที่เข้าไปเจอทีหลังนี่ก็งงกันไปเลยค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าโจรอาจจะรีบ หรือว่าสนใจอย่างอื่นมากกว่า หรืออาจจะมีอะไรบังตาไว้ก็เป็นได้นะคะ
อืม ก็น่าคิดนะครับ แต่ทีนี้นอกจากเรื่องหน้ากากแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือเทคโนโลยีไลดาที่ช่วยเปิดภาพอาณาจักรมายาขึ้นมาใหม่เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ไลด้าเนี่ยคือการใช้เลเซอร์ยิงจากทางอากาศ สแกนพื้นดิน ทะลุป่าทึบลงไปได้ ตั้งแต่เริ่มใช้สำรวจในกัวเตมาลาจริงจังประมาณปี สองพันสิบห้า นะคะ ก็คือโอ้โห เจอเยอะมาก พบโครงสร้างอาคารบ้านเรือนกว่า หกหมื่น แห่งเลย มีทั้งพีระมิด ป้อมปราการ แล้วก็ทางยกระดับใหญ่ ๆ มันเปลี่ยนความเข้าใจเราไปหมดเลย จากที่เคยคิดว่า เอออาณาจักรมายาอาจจะประมาณนี้ กลายเป็นว่าจริง ๆ ใหญ่กว่าที่เราเคยประเมินไว้ สามถึงสี่ เท่าเลยค่ะ
สามถึงสี่ เท่า
ใช่ค่ะ ประชากรอาจจะหนาแน่นถึง สิบ หรือ สิบห้า ล้านคนเลยนะคะ
โห สิบห้า ล้านคน นี่มันระดับเดียวกับอารยธรรมใหญ่ ๆ อย่างกรีกหรือจีนโบราณเลยนะครับเนี่ย อยู่ในป่าดิบชื้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าสังคมมายามีความซับซ้อน มีการจัดการทับอ่าทรัพยากรที่แบบว่าเก่งมากๆในยุคนั้น
อย่างที่ไลด้าเจอที่เมืองเอมิราดอร์ที่มีทั้งพีระมิด พระราชวัง แล้วก็ที่ผมว่าทึ่งมาก ๆ เลยคือ ถนนซาเซเบ หรือถนนสีขาวที่ทำจากปูนยาวเป็นร้อยๆกิโลเมตรเลย ตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร เชื่อมหมู่บ้าน สี่ร้อย กว่าแห่ง
ใช่ค่ะ ถนนซาเซเบนี่น่าทึ่งมาก
แล้วเขาว่าสีขาวๆนี่อาจจะช่วยสะท้อนแสงจันทร์ตอนกลางคืนได้ด้วยซ้ำ โอ้โห นี่มันวิศวกรรมสุดยอดเลยนะ
จริงค่ะ แล้วสังคมที่ซับซ้อนแบบนี้ก็ย่อมสร้างงานศิลปะวัตถุที่น่าทึ่งได้ อย่างหน้ากากหยกชิ้นนี้ พอไปตรวจในห้องแลบนะคะ ก็พบว่าเป็นงานแบบโมเสก คือเอาหยกชิ้นเล็กๆ ที่เรียกว่าเทสเรีย มาเรียงต่อกันอย่างละเอียดประณีตมาก เขาเชื่อว่าเป็นหน้ากากสำหรับพิธีฝังศพนะคะ คล้ายๆอียิปต์โบราณเหมือนกัน คือเชื่อว่าทำให้กษัตริย์ผู้ล่วงลับเนี่ยกลายเป็นเหมือนตัวแทนเทพเจ้าในโลกหลังความตาย
อ๋อ ครับครับคล้ายๆกันเลย
ซึ่งอาจจะเป็นเทพเจ้าแห่งพายุที่ชาวมายาเขานับถือกันค่ะ
แต่ถึงจะรู้ว่าเป็นหน้ากากฝังศพกษัตริย์ แต่ตัวตนของกษัตริย์องค์นี้ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือถึงแม้จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรมายาอย่างคุณอเล็กซานเดอร์โทโควิไนพยายามถอดรหัสจากหลักฐานอื่น ๆ ที่พบในสุสานแล้วก็ตาม แต่ข้อมูลเกี่ยวกับกษัตริย์องค์นี้จริง ๆ ในช่วงต้นยุคคลาสสิกเนี่ยมันมีน้อยมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์กับผู้ปกครององค์อื่น ๆ ในอาณาจักรมายาอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ไลด้าเพิ่งเผยให้เราเห็นเนี่ยค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ คือยิ่งค้นพบ ยิ่งเจอคำถามใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาอีก งั้นถ้าจะสรุปสิ่งที่เราได้จากการคุยกันวันนี้ก็คือว่าการค้นพบหน้ากากหยกที่ Chochkitam เนี่ย มันให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยเกี่ยวกับพิธีกรรม ความเชื่อของราชวงศ์มายา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทิ้งคำถามใหญ่เบ้อเริ่มไว้เลย เกี่ยวกับตัวตนของกษัตริย์ลึกลับองค์นี้ ให้นักโบราณคดีต้องไปหาคำตอบกันต่อ
ถูกต้องค่ะ การค้นพบหน้ากากหยกนี้เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญนะคะ ที่ให้ข้อมูลล้ำค่าเกี่ยวกับมายายุคคลาสสิกตอนต้น แล้วก็ยังตอกย้ำให้เห็นว่าเทคโนโลยีอย่าง LiDAR เนี่ยมันมีพลังมากแค่ไหนในการแบบว่าปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอดีตทำให้เราเห็นภาพความยิ่งใหญ่ความซับซ้อนของอารยธรรมมายาได้ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ
ครับผม
แต่ทีนี้คำถามที่ยังค้างคาใจแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยก็คือ เอ่อแล้วมันจะมีอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง ในพีระมิดในซากเมืองโบราณอีกนับไม่ถ้วนที่อยู่ในป่ากวาเตมาลาเนี่ยยังมีความลับสมบัติหรือเรื่องราวอะไรรอเราอยู่อีก แล้วก็เทคโนโลยีในอนาคตอย่างการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ จากโครงกระดูกเนี่ยจะช่วยไขปริศนาตัวตนแล้วก็ความเชื่อมโยงของกษัตริย์องค์นี้ กับเครือข่ายอาณาจักรมายาทั้งหมดได้ไหม นี่คือสิ่งที่แบบว่าเราคงต้องติดตามการค้นพบใหม่ๆกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ น่าสนใจมากๆ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ